เถียงกันได้ออกมาใหม่ ไม่มียกโป้ครับผมไม่ได้ยกโป้เพราะว่าสมองผมไม่ได้สั่งการไป อย่าลืมนะครับ8 ไร่ แล้วทีนี้มาด่ากันตรงนี้เนี่ยที่ผมอยู่ตรงจุดนี้เนี่ย มาด่ากันพี่กับน้องเนี่ย มาด่ากันอยากจะได้ สระอยากจะได้บ่อตรงนี้เนี่ยที่ผมว่ายน้ำเนี่ยไม่เกี่ยวอาจารย์บอกคุณเห็นแล้วแต่มันขี้ออกมาเป็นเลือด คุย ต่อไป ผมก็เลยเอาแค่นี้เนี่ย ที่ผมเนี่ย แล้วทีนี้พี่คนโตอยากได้ตรงจุดนี้ มาด่ากัน เถียงกันโวกเวกโวยวายด่ากันเอาแล้วน้องอย่างไรเนี่ย แล้วพอดีถ้าจะพูดถึงวันนั้น พี่ชาย นอนอยู่ตรงนี้ ก็เลยพูดเรื่องที่ มันก็ได้ยินอยู่แล้วล่ะคุยกันใช่ไหมเหรอ ว่าแชร์มาอยู่เรื่อย ทีนี้ดูดีๆแล้วเนี่ย แล้วว่า ดูไม่ต้องมาดูที่นาสักเนี่ย ถ้ามันลงข้าวแล้วเนี่ย ทีนี้เถียงกันไปเถียงกันมาตรงนี้นี่นา8 ไร่เศรษฐกิจพอเพียง ดูดีนะ ทำตรงใดตรงหนึ่งให้เป็น เขาเรียกว่า เป็นที่ต้นกล้าปักชำ แต่เป็นต้นกล้าที่เป็นข้าว แต่นี่มันหวานแล้วไม่ได้อาจารย์บักหานี่ เละตุ้มเป๊ะเลยตรงนี้เนี่ย มันลองหวานไปแล้วเละตุ้มเป๊ะเลย แล้วทีนี้ทำตรงนี้8 ไร่แล้วเนี่ยเอาไว้ปักดำ แล้วดูข้าวเนี่ย after before แต่ก่อน ดูข้าวแล้วนะ ดูข้าวแล้วดูบนหลังคาเลยครับ after before พูดนะ แล้วทีนี้ดูดีๆครับพวกเองไม่มีสิทธิ์ได้กูบอกแล้ว ดูต้นกระบอกตัวนี้ดีๆต้นกระบอก แล้วก็ต้นสะแบงตรงนี้นี่ช่างกลปักไว้นี่ แล้วทีนี้ตัวนี้ช่างกลนี่รู้แล้วว่าบักศักดิ์ต้อง มีอะไรเป็นไปอยู่แล้วนาที่ตรงนี้เนี่ย บักศักดิ์มันบอกว่าให้ปักไว้ตรงจุดมันขึ้น ที่ตรงนี้ครับ21 ไร่เนี่ย ที่ว่าต้นกกกาม กกกามเนี่ย เห็นไหมปักหมุดไว้ บ่อยขาย เห็นไหม พูดแล้ว เราว่าเต็มเลยหน้าทองนี่แล้วว่า เท่าไหร่นะจักมึงมาคุยให้พ่อตามึงฟังแกบอก198 ปุ๋ย วันนั้นเอารถดีแม็ก ติดไฟ สตาร์ท เห็นไหมครับ ดูดีนะตรงนี้ แค่บอก พูดนะ ตัวนี้ ว่าจะปลูกมะลิ หาพันธุ์มะลิมาอยู่หน้าบ้าน พันธุ์นี้แต่ทีนี้ <laughs> ก็ไปเจอว่านหางจระเข้เขามา มีคนปลูกมันมีคนปลูกอยู่แต่ทีนี้คนละพันธุ์แกบอก อันนี้ผมบอกมาหลักเอาเลยเวลา